ส่วนตัวนี้นี่ใช่ตัวที่เป็นประสาทปะเนี่ย ฮะ ใช่จริงด้วย ดูสิ เวลาพูดนะมันจะชอบเอียงหัว ฮะ เอ็งจะเอียงหัวหรือเปล่า ฮัลโหล ฮะ สวัสดี รู้ไหมเนี่ยข้าเป็นไอ ไม่ใช่ข้าเป็นไอเสียข้าเป็นใคร หืม ว่าไง กลัวหรือเปล่า มาคุยกันหน่อยสิ หืม มานี่เร็ว เนี่ยมันเป็นโรคประสาทหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วชอบเอียงคอ เอียงหัวเอียงคอปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บตกใจ ว่าไง <laughs> มันก็ดูเหมือนปกตินะ แต่ว่าบางทีมันก็จะเอียงเอียงคอ เอียงหัว เอียงเกือบจะ360 86 200 300 380 60 องศานั่นแหละ <laughs> ไง เลื่อยเปื่อยแล้วทุกคน ทุกคนอยากดูอีกรุ่นหนึ่งไหมอ้าว เองก็ยังจะไปหาเรื่องเขาเหรอเนี่ย ว่าไง กุ๊ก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  <coughs> ไปตัวเล็กจะอยู่ข้างในกัน เดี๋ยวค่อยพาทุกคนไปดูตัวเล็กวันอื่นนะ วันนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวไป ให้ข้าวโพดไก่กินก่อน เอ้ย เดี๋ยวให้ทุกคนดูให้ข้าวโพดไก่กินก่อนก็ได้ นี่ พวกนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ก็จะออกไปหากินข้างนอก รุ่นเล็กก็จะอยู่นี่เนี่ยแหละ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเลี้ยงไก่ก่อน เดี๋ยวก็ต้องเก็บไก่นอนอีก บ๊ายบาย